เก็บน้ำห้วยเชียงคำในพื้นที่อำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคาม และยังมีอีกหลายพื้นที่นะคะในพื้นที่อำเภอนาเชือกที่น้ำท่วมสูงแล้วรถเล็กเนี่ยไม่สามารถสัญจรได้
ฝนตกในพื้นที่ มากถึง 145 มิลลิเมตรทำให้น้ำเนี่ยเข้าไปอยู่ในอ่างเก็บน้ำเกินปริมาณความจุ
จากสถานการณ์น้ำในช่วงฤดูฝนที่ส่งผลกระทบต่อชีวิตของเกษตรกร ในพื้นที่อำเภอนาเชือก จังหวัดมหาสารคาม มีปริมาณน้ำฝนตกหนักติดต่อกันหลายวันทำให้มวลน้ำจากลำน้ำสายเล็กสายน้อย รวมกันไหลสู่ลำห้วยต่างๆ และไหลเข้าอ่างเก็บน้ำห้วยค้ออย่างรวดเร็ว สถานการณ์นี้ส่งผลกระทบอย่างมากต่อการสัญจร น้ำท่วมหลากทำให้แนวท่อระบายน้ำในพื้นที่เกษตรกรรม ไม่สามารถที่จะต้านทานแรงของน้ำได้ ไม่เพียงแต่ส่งผลกระทบต่อการเดินทาง หรือแนวท่อระบายน้ำที่พังแล้ว อีกทั้งทำให้แปลงปลูกข้าวจมน้ำ พืชผลที่ปลูกไว้เสี่ยงต่อการเน่าเสีย สิ่งที่เกษตรกรต้องเผชิญ คือการสูญเสียรายได้ ไม่สามารถได้ผลผลิตเต็มศักยภาพ ประกอบกับการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศ หรือที่เรียกว่าภาวะโลกรวน
ต้องซ่อมข้าวไหมหรือปล่อยข้าวทิ้งไปเลย
ถ้าน้ำมันลดอ่ะคงไม่ได้ไม่ซ่อม
คะ
พอให้มันโห้ง
เออ
ไปเอื้อนคณะกรรมการเอื้อนไทบ้านมาอุดใจกันเอาถุงปุ๋ยลงทั้งหน้าเลย
แม่นปะ อ๋อครับ
ลงหม่องทอมันโห้งน่ะ
การทำงานร่วมกันระหว่างชุมชน ระหว่างตำบล และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเป็นสิ่งสำคัญ ทั้งการวางแผนการจัดการน้ำ การเสริมสร้างโครงสร้างพื้นฐาน การเตรียมตัวรับมือกับเหตุการณ์ฉุกเฉิน สิ่งที่เกษตรกร ผู้นำชุมชน องค์กรผู้ใช้น้ำ และองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ต้องตั้งหลักให้มั่น ในการมองตัวเองให้ชัดบนฐานข้อมูลเชิงพื้นที่ที่เป็นจริง อีกทั้งการเชื่อมประสานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง และสถาบันการศึกษาที่จะเข้ามามีบทบาทในการหนุนเสริม เติมพลังให้กับพื้นที่ โดยเฉพาะการถ่ายทอดองค์ความรู้ การติดตั้งเครื่องมือจัดเก็บข้อมูลแหล่งน้ำที่สะดวก รวดเร็ว แม่นยำมากขึ้น เกิดการนำข้อมูลแหล่งน้ำในพื้นที่มาฉายภาพให้เห็นร่วมกัน ทั้งปริมาณน้ำต้นทุน และความต้องการใช้น้ำ เกิดเป็นสมดุลน้ำที่เป็นฐานในการวิเคราะห์ความเสี่ยง และนำข้อมูลมาประกอบการวางแผนและตัดสินใจในการยื่นเสนอ ขอรับการสนับสนุนแผนงานโครงการแก้ไขปัญหาด้านน้ำต่อไป อย่างไรก็ตาม บทบาทขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น สถาบันการศึกษา และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ล้วนเป็นเหตุและปัจจัยที่สำคัญอย่างยิ่ง ที่จะทำให้ชุมชนเกิดกระบวนการทำงาน และเกิดกลไกเชิงพื้นที่ ที่สามารถดำเนินการและพัฒนาบริหารจัดการได้อย่างต่อเนื่อง ขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านที่ติดตามช่อง The Real Life แลกเปลี่ยนความคิดเห็นรวมถึงข้อมูลดีๆ ที่ทำให้เราได้รังสรรค์สื่อ สะท้อนเรื่องราวที่เป็นจริง ถ้าชอบเนื้อหาของเราอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ สวัสดีครับ